สวัสดีจ้า เย็นวันนี้เอาริบบิ้นพวงมาลัยมาส่งที่ปากคลองตลาดกันค่ะ เกือบ30,000เส้นแน่ ฝนก็ทำท่าว่าจะตกดีนะ ที่เราไปปักตะไคร้มา เดือนหน้าก็เข้าพรรษาแล้ว วันหยุดก็เยอะมากๆ ใครไม่ได้ไปไหน อยู่บ้านว่างๆ ก็มาพับริบบิ้น สร้างรายได้กันค่ะ เป็นงานที่ช่วยกันทำได้ในครอบครัว คุณแม่คุณป้าบ้านใครอยู่ว่างๆ ลองเอาไปให้ท่านดูกันก่อนค่ะ เผื่อว่าจะสนใจทำ มาเรียนที่ร้านเราสอนให้ฟรีนะ ทำเสร็จเมื่อไหร่ก็ส่งมาขายให้เราได้ รับซื้องานคืน ส่งได้ตลอดจ้า
เราต้องไปกับเขาด้วย